เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2567 นางสาวชุติมา ศรีปราชญ์ ที่ปรึกษาด้านการบริหารเหรียญกษาปณ์และทรัพย์สินมีค่า เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ กิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์ กำแพงเมือง-คูเมือง ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ เมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้แนวคิด แลหลังมองหน้ากำแพงเมืองคอน
นับเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่หลายภาคส่วนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือกันส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์ พัฒนา และต่อยอดพื้นที่กำแพงเมืองคูเมือง ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของชาติ และเป็นอัตลักษณ์ทางสถาปัตยกรรม ที่สะท้อนให้เห็นถึงร่องรอย ความเจริญรุ่งเรืองและวิถีชีวิตของผู้คนในอดีต ที่มีความหลากหลายทั้งในด้านประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม การเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ ประวัติศาสตร์กำแพงเมืองคูเมือง ถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของกรมธนารักษ์ ที่ต้องการให้ภาคประชาชน โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ เกิดความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ และพัฒนาพื้นที่กำแพงเมืองคูเมือง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมชุมชน ที่สามารถสร้างรายได้ และความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่น รวมถึงเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยอีกด้วย ขอขอบคุณท่านเจ้าเมืองนะคะ ท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่า ท่านรองนายกเทศมนตรี หัวหน้าส่วนทุกท่านนะคะ ที่รับกิจกรรมของกรมธนารักษ์มาเผยแพร่ในเมืองนครศรีธรรมราชนี้นะคะ
ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายไตรรัตน์ ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช คณะผู้บริหารกรมธนารักษ์ และคณะผู้บริหารส่วนราชการประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมพิธีเปิดงานดังกล่าว
กำแพงเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ถึงความเจริญในอดีตมากมายนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ทรุดโทรมเก่าไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าก็คงจะมาหลายร้อยปีแล้วนะครับในปี 2479 นะครับกรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนไว้นะครับว่าเป็นสถานที่สำคัญนะครับแล้วก็มีการบูรณะนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชเราเมื่อปี 2533 ในวันนี้ทางกรมธนารักษ์นะครับได้มาจัดกิจกรรมเสริมเข้าไปอีกผมเชื่อว่าก็จะทำให้พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเองนะครับเยาวชนด้วยนักท่องเที่ยวด้วยได้รู้จักได้และทราบถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประวัติของกำแพงเมืองเก่าของจังหวัดนครศรีธรรมราชเราก็จะช่วยกันส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับทางกรมธนารักษ์นะครับมีกิจกรรมดีๆก็ขอได้มาช่วยเสริมช่วยเติมนะครับจะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีงานมีอาชีพมีรายได้กันเพิ่มขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาละครับส่งต่อ ตีครับผมขออนุญาตเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ
โอ้โห
และหลังมองหน้ กำแพงเมืองคอนครับผม ยิ่งใหญ่เลย
เป็นการปลุกขวัญนะคะให้เราชาวนครศรี
ภายในงานมีการจัดเสวนาเกี่ยวกับกำแพงเมือง คูเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในหัวข้อ มาแล มาเล่า มาแหลง เรื่องกำแพงเมืองคอน โดยวิทยากรผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ด้านประวัติศาสตร์ ประเพณี และวัฒนธรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราช
กำแพงเราเนี่ย มันไม่ธรรมดานะมันยิ่งใหญ่ หัวเมืองทางปากใต้ที่มีกำแพงตอนนี้น่าจะมีที่สงขลากับเมืองนครและเมืองนครยังมีร่องรอยกำแพงที่โอ่อ่าที่สุดในภาคใต้นี่คือความภาคภูมิใจของคนเมืองนครแต่ไม่ได้ถูกส่งต่อไปให้ลูกหลานเมืองนครได้รับทราบ
ครับ
กิจกรรมของกรมธนารักษ์ผมคิดว่าเป็นการจุดประกายให้เราตระหนักคิดถึงคุณค่าของกำแพงเราจะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ตรงนี้ได้อย่างไร
อ่า
นะครับให้เป็นอย่างไรผมไม่อยากมีภาพจำแค่สวนสัตว์แค่ไฟฟ้าแต่อยากให้เป็นภาพจำที่เรามาช่วยกันเติมเต็มให้กำแพงนี้มีคุณค่ามากขึ้น
ครับ
การจัดงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมธนารักษ์กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่จำนวน 6 หน่วยงาน ได้แก่สำนักงานเทศบาลนครนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สำนักศิลปากรที่ 12 นครศรีธรรมราช สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าของบ้านศิลปินแห่งชาติ หนังสุชาติทรัพย์สินรวมทั้งมีการออกร้านจำหน่ายอาหารและของดีพื้นเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชตลอดการจัดงาน สำหรับกำแพงเมืองเก่านั้นตั้งอยู่บนถนนราชดำเนิน ตำบลคลัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีการซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ตามรูปแบบเดิมในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งกำแพงแห่งนี้ได้รับการบูรณะเพิ่มเติมในปีพุทธศักราช 2533 จะตั้งอยู่ในลักษณะขนานไปกับคูเมือง ตั้งแต่ป้อมประตูชัยเหนือไปจนถึงทางตะวันออก ยาวประมาณ 100 เมตร และในปีพุทธศักราช 2548 ก็ได้มีการบูรณะเพิ่มเติมอีก โดยทำให้เป็นแนวขนานกับคูเมืองทางทิศตะวันตก ยาวประมาณ 150 เมตร ซึ่งกำแพงเมืองเก่าของนครศรีธรรมราชนี้ เป็นการสะท้อนถึงความเป็นเมืองโบราณ และมีความสำคัญมาตั้งแต่เมื่อครั้งในอดีต การบอกเล่าเรื่องราวผ่านโครงการกิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์กำแพงเมืองคูเมือง นครศรีธรรมราช เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะสามารถปลูกฝังจิตสำนึกต่อเยาวชนรุ่นใหม่ ในการสืบสานและพัฒนาความรู้เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคนคู่กับการพัฒนาเมือง และพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับกำแพงเมืองนครศรีธรรมราช ในฐานประจักษ์พยานสำคัญของความรุ่งเรืองของเมืองนครศรีธรรมราชที่มีมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน นับศตวรรษให้คงอยู่สืบไป